คลิปนี้ก็จะมาล่าไก่งวงนะเพื่อน ซึ่งเป็นอีเวนต์ของทาง ARK นะ เขาได้อัพเข้ามา ผมก็จะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะเพื่อน แล้วก็ไปล่ามันกัน ก็ฝากกดติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้ผมก็จะไปล่าไก่งวงนะ มันจะเป็นอีเวนต์ของทาง ARK นะ เขาได้อัพเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะ ไปล่าไก่งวง ดูซิว่ามันจะอึดขนาดไหน ตอนนี้ผมก็เจอน้องแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะหายากเอาเรื่องนะเพื่อน เจอได้ที่ชายหาดนะ อันนี้ผมก็เจอที่ชายหาด ขอบแมปเลย ติดทะเลนะ
Wow.
เลือดเยอะมากเพื่อน เลือดหมื่นห้า
What?
เลเวลสองร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวผมลองเอาปืนยิงนะ ซึ่งผมสู้มันไม่ได้หรอก เคยเล่นใน พี ซี อยู่ เพราะว่ามันอึดมาก ตีแรงด้วยนะ ยิงไม่เข้าเลย เลือดรีไวด้วย เรียบร้อย เวน มา เดี๋ยวลองทีเล็กบ้างนะ ทีเล็กก็แทบแย่นะเพื่อน โดนสองตัวลุมนะ ไม่ไหวว่ะ เอ้ย ไม่ไหวจริงๆ เพื่อน ขนาดทีเล็กแรงกัดหนึ่งพันนะเนี่ย โอ้โห แทบแย่นะ ไม่แทบแย่อะ แย่เลยแหละ สงสัยต้องเอากีก้ามานะเพื่อน ทีเล็กก็ไม่ไหวว่ะ
หืม
โอ้ย โอ้โห เลือดรีไวมาก
Oh my god.
อีกตัวหนึ่งเลือดหมื่นเจ็ด อีกตัวหนึ่งเลือดหมื่นห้า โอ้โห โอเค ผมก็จะมาแก้มือนะ ตอนนี้ผมเอากีก้ามาสองตัว เดี๋ยวมาดูกันกีก้าผมเอาลงหรือเปล่านะ มา สองตัวเลย ลุม ที่จริงตัวเดียวก็พอนะ อันนี้ผมอยากลุมไง มีไททันด้วย อยู่ด้านบนนะ
หืม
ผมเอากลับบ้านไม่ได้นะ ตัวมันใหญ่เกิน ก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้แหละ โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า ดูสิ ไอ้เจ้าไก่นี่มันจะอึดขนาดไหนนะ มันเป็นไก่เทพเจ้าเปล่าวะ คือเก่งแท้ โอเค งับไปเลย ลูก กัดมัน กัดโดนปะวะ อุ้ยโดนนี่ว่า เรียบร้อยนะ ที่จริงตัวเดียวก็พอนะเพื่อน ผมแค้นมันไง มาจัดการทีเล็กผมไปแล้วก็ ฆ่าผมไปแล้วหนึ่งที อะไรกันอะ
หืม
ไททันลงมาทำไมวะ นี่ก็จะได้แบบนี้มานะเพื่อน เมื่อฆ่าไก่งวงตาย จะได้เป็นกระดูกมันสองชิ้นนะ เดี๋ยวมาคราฟเตาดีกว่าเพื่อน ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะ ก็จะคราฟเตาต้มเลย
Yes.
ว่ามันมีอะไรให้คราฟบ้าง เหมือนทางเกมเขาอัพมาแล้วสองวันนะ
หืม
ผมหาไก่งวงไม่เจอ เพิ่งมาเจอวันนี้
オッケー。
ก็เลยมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกัน
Wow.
ก็เจอตามชายหาดนะ ผมไม่รู้ว่าตรงอื่นมีหรือเปล่า ถ้าเจอก็คอมเมนต์บอกนะเพื่อน เตาต้มก็เวลแปดนะ ครับได้เลย ใช้ทรัพยากรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อยู่ไหนวะ อ้าว ยังไม่ได้ ขาดอะไรวะ หินนะ ขาดหิน ไม่พอ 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 โอเคละ ก็เตรียมฟืนมา เตรียมไม้อ่ะ ท่อนไม้อ่ะ เออ
オッケー。
เพราะว่ามันต้องใช้ท่อนไม้นะ ในการติดเตา นี่ หน้าตาเป็นประมาณนี้ กดเข้าไป เพื่อนมองไม่เห็นใช่ไหม เพื่อนก็กดตรงนี้
オッケー。
เพื่อเป็นการเปิดสกินทั้งหมด นี่เลย นี่ มีแค่สองชิ้นเอง เดี๋ยวต้องไปล่าเพิ่มนะ มันก็อยู่รอบแมปนี่แหละ ผมก็เจออยู่แถวหาดทรายเนี่ยประมาณ สองสามตัวนะ
Wow.
เดี๋ยวต้องล่าแบบเต็มบบนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นโดโด้เล็ก สี่ร้อยกระดูกนะ โอ้โห กูจะหาที่ไหนวะเนี่ย มันน่าจะให้เป็นของเราประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเหมือน พี ซี ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถาวรหรือครึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็ก ก็คือ เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เนี่ย แบบเนี้ย ที่ใส่กับตัวเราอ่ะ ไอ้นกที่บินข้างๆผมอ่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแรปเตอร์ อันนี้ก็เป็น skin คือไม่มีอะไรพอเลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้แค่สองอันเอง โอ้โห มันหายากว่ะ เดี๋ยวต้องไปหากัน เดี๋ยวผมจะบินหารอบ map เลยนะ ถ้าเจอเดี๋ยวผมเอามาโชว์
オッケー。
ต้องตัดนะ ถ้าไม่ตัดนี่ยาวแน่นอน โอเค มา ตอนนี้ก็เจอน้องแล้ว ประมาณสองตัว อยู่ไกลเหมือนกัน จากจุดแรก โอ้ สามตัว นี่สามตัว เวลโหดซะด้วยนะ อันนี้ต้องกีก้าสองตัวนะเพื่อน จัดไปเลยได้ไวนะ
オッケー。
เคลี้ยงออกไป ทีเล็กก็น่าจะประมาณ สามสี่ ตัว เพื่อนลองดู อาจจะชนะนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห วิ่งเร็วด้วยนะ ไก่งวง ตีแรงตีแรง ตีไวด้วย เรียบร้อยนะ หนึ่งตัว นี่มาช่วยเพื่อนมันนะ ไอตัวที่สาม โอ้ย ตีเจ็บนะเนี่ย ตัวนี้ ตีเจ็บนะเนี่ย เรียบร้อยนะ โดนกีก้าเราซัดไปแล้ว สามตัว ใช้ได้เลย เดี๋ยวต้องบินต่อนะเพื่อน ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ
โอเค
เดี๋ยวขอบินหาสักแป๊บนะเพื่อนนะ ถ้าไม่ตัดนี่ยาวแน่นอน โอเค
Oh my god.
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะ สองตัวเพื่อน เดี๋ยวไปคราฟหอกกันดีกว่า หอกใช้ประมาณ สิบห้ากระดูกนะ
Wow.
สิบห้ากระดูกไก่ สองตัวนี้ก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวไปคราฟกระดูกกัน อะไรคราฟกระดูก คราฟหอก คราฟหอก สกินของหอกนะ โอเคเพื่อน เป็นไง จากที่หากันหนักหน่วง ผมก็ได้มา สิบหก ชิ้นนะ กระดูกไก่
ว้าว
เข้าเตาเลย เข้าเตาต้ม โอ้โห โดโด้เล็ก อีกยาวไกล ผมจะพยายามแล้วกันเพื่อน ตอนนี้ผมเอาหอกมาเล่นก่อน มันจะเป็นคาดนะเพื่อน เอาไว้ตักหญ้าให้วัว
หืม
เออ เดี๋ยวมาดูกันเท่หรือเปล่า ก็ลากเข้าไปในหอก ป้าบ แบบนี้เลย นี่ เอาไว้ตักหญ้านะ ให้วัวกิน ประมาณนี้แหละเพื่อน สำหรับวันนี้ เป็นไงบ้างเพื่อนสำหรับอีเวนต์ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเพื่อนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะได้แจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้ว ก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆเพื่อน ก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้เวลาคลิปผมมาได้แจ้งเตือนให้เพื่อนรู้เด้อ